ขี่รถเล่นใกล้ๆงาม แต่ว่าสูงคือหยัง ฟาร์มงัวครับมีแต่ฟาร์มงัว โอ้เหม็นขี้งัว งัวลง ต้องสอนกุ้ง เดินสอนกุ้งน้องสอนกุ้งด้วยนะ ลงไปได้บ่ล่ะ เอ๊ะนกเป็ดเต็มเลย โอ้มาเบิ่งครับนกเป็ดมีตัวใหญ่นกเป็ดหรือเป็ดแท้วะเนี่ย เอ๊ะบ่ย้านเสย โอ้เป็ด พุ่น เปียกเปียกลงไปบ่ได้ โอ้บรรยากาศดีครับนี่ น้ำไหล อากาศร้อนแล้วหาอยู่หากินได้ด้วยนี่ หลังมาสอนกุ้งแถวนี้นะนี่ เบิ่งครับ พอลงกับแห้งพอลง มาสำรวจไว้ครับเดี๋ยวบุญหลังสิมาสอน ปลาสบายครับ โอ้น้ำไหล ขนนกเต็มอยู่ โอ้น้ำใสดีเว้ย ขนครับนก นกเป็ดหากินอยู่ มีคนไทยมาหากินว่าแถวนี้ ช่วงนี้ แต่ก่อนมันสั่งนี้ น้ำไหลก็เข้า โอ้ลมแห้งพัดลม โอ้โทรศัพท์ลมแล้วเนาะลมแห้ง ลมดีเย็นสบายครับช่วงนี้อากาศดี มาแล้วตัว โอ้ย โอ้ลมแห้งครับโทรศัพท์ลมเลย งานเขา ป่าหญ้าสวยที่แท้ จักรยานคู่ใจ โอ้ลมหนาว ว่าก็ดิ่งดีแท้ โอ้มาอีกแล้ว บรรยากาศบ้านเมืองเกาหลีครับ กำลังส่งท้ายฤดูหนาว ไปหาเลาะ กลางเดือนนะ แต่ก็ยังหนาวอยู่ครับ ช่วงยามมื้อคืนก็ยังติดลบอยู่ ลบหนึ่งลบสองยังมีอยู่ ตอนนี้ก็สิบกว่าองศา สิบสอง สิบสามองศา บ้านเราก็ถือว่าหนาวจัดแล้วช่วงสักสิบองศานี่ แต่อยู่เกาหลีก็ถือว่ากำลังดีครับ จากโรงงาน จากฟาร์ม จาก สวนแถวนี้บ้านนอก เป็นคนไทยบ่แถวนี้ หนาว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 